โอเคก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันนะฮะวันนี้ก็อยู่กับช่อง NPG Sport Channel กันนะครับ โดยวันนี้ครับผมก็จะมาคุยก่อนเกม UCL ของคืนนี้นะครับผม โดยคืนนี้ครับมีเตะทั้งหมด แปด คู่นะครับ ซึ่งก็เราก็จะมาวิเคราะห์ก่อนเกมทั้ง แปด คู่เลยครับ ซึ่งคู่แรกครับเป็นคู่ระหว่างเซบีย่าต้อนรับการมาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรดบูลเซาบวก ซึ่งคู่นี้ครับผมดูจากทรงแล้วก็ ซึ่งคู่นี้ครับเคยพบกันมาทั้งหมด สอง ครั้ง เป็นทางด้านเซบีย่าครับที่ชนะไป สอง ประตูต่อศูนย์ทั้ง สอง ครั้งเลยเป็นฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับผม ซึ่งซึ่งผลงานห้านัดหลังสุดของเซบีย่านะครับผม พวกเขาครับชนะ สอง เสมอไป สาม นะครับผมส่วนซาวบวกครับชนะ ห้า นัดรวดในลีกในลีกของเตมี ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับแล้วก็ลีกของเตงนะทั้งสองนี้ แต่ผมคิดว่าไงเซบีย่าก็น่าจะชนะได้ครับ สองประตูต่อศูนย์ฟันธงสองศูนย์จบ เอาละครับคู่ที่ สอง เป็นคู่ของยังบอยเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมว่าเกมนี้ครับยังบอยไม่น่าจะสามารถต้านทาน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่น่าได้ครับ เพราะว่าด้วยความที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมนัดที่ผ่านมาพวกเขามีฟอร์มอันร้อนแรงที่มีคริสเตียโนโรนัลโดเป็นหัวหอกในการทำประตูนะครับผมซึ่งผมฟันธง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะ สามศูนย์ ไม่เสียประตูแน่นอนครับผม คู่ที่ สาม คู่ระหว่างเชลซีพบเซนิตซึ่งผมคิดว่าคู่นี้ครับผมผมคิดว่าแชมป์เก่าอย่างเชลซีครับน่าจะ ชนะเซนิตไปได้อย่างแน่นอนผมคิดว่า สองศูนย์ ไปฟันธงเชลซีชนะ สองศูนย์ นะครับผมมีลูกากูยิงได้แน่นอนครับผม คู่ที่ สี่ บาร์ซ่าพบบาเยิร์นมิวนิกซึ่งคู่นี้ครับปีที่ผ่านมา สอง ปีที่ผ่านมาเขาเพิ่งเจอกันในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นทางด้านของ บาเยิร์นที่มาเยือนทางด้านของไม่ใช่มาเยือนเป็นสนามกลางนะครับผมซึ่งชนะไปถึงแปดประตูต่อสองก็ถือว่า ผมยังคิดว่าบาเยิร์นก็น่าจะสามารถเก็บชัยโดยมีเลวานยิงได้ส่วนทางของบาร์เซโลนายังฟอร์มดุ้มๆดอนๆนะครับผมผมคิดว่าฟันธงบาร์ซ่าแพ้บาเยิร์น สามต่อหนึ่งครับผม คู่ต่อมาครับผมเป็นการพบกันระหว่างลิวพบโวบวกผมคิดว่าดูจากทรงแล้วทุกคนอาจจะ ถ้าดูเมื่อปีก่อนผมว่าลิวอาจจะเก็บสามแต้มได้แต่ถ้าปีนี้ผมว่าโวบวกครับเก็บสามแต้มแรกได้แน่นอนด้วยการที่โวบวกตอนนี้ครับพวกเขาเล่นในบุนเดสลีกาชนะ รวดเป็นทีมเดียวที่ชนะในบุนเดสลีกาโดยไม่แพ้ใครเลยส่วนทางด้านของลิวครับตอนนี้ครับอยู่อันดับ สิบสอง ในลีกเอิงฝรั่งเศสซึ่งในการที่เสียผู้เล่นเยอะนะครับตัวหลักด้วยก็ทำให้พวกเขา ฟอร์มตกไปอย่างน่าเสียดายครับผมฟันธง โวบวกชนะ สองศูนย์ ไป ต่อมาคู่ที่เจ็ดเป็นการพบกันระหว่างดินาโมเคียฟพบเบนฟีก้าคู่นี้เราจะไม่ลงลึกกันนะครับแต่ผมคิดว่าคู่นี้ดูทรงแล้วน่าจะให้เบนฟีก้าครับที่ชนะไป สองต่อหนึ่งไปฟันธงเบนฟิก้าชนะสองประตูต่อหนึ่งครับผมคู่ต่อมาครับคู่นี้ก็ถือว่าเจาะลึกไปนิดนึงนั่นคือเบียริวครับแชมป์เก่าของยูโรปาลีกพบกับอัตตาลันตานะครับผมซึ่งปี อัตตาลันตาเขาจบใน ซี อาร์ อันดับสองปีนี้ผมยังเดี๋ยวยังไม่แน่ใจครับแต่ว่าที่แน่ผมคิดว่าคู่นี้มีสิทธิ์เสมอสูงครับผมคิดว่าอัตตาลันตาครับ เสมอทางด้านของเบียริวไปสองประตูต่อสองฟันธงเสมอ สองสอง จบ และคู่สุดท้ายของวันนี้ครับเป็นคู่ระหว่างยูเวนตุสพบกับเมาโมครับซึ่งผมคิดว่าคู่นี้ยูเวนตุสสถานการณ์ไม่ค่อยดีในเซเรียอามากตอนนี้เขาอยู่อันดับที่สิบหกนะครับผม ผมคิดว่าคู่นี้ ผมแบบให้พลิกล็อกดีกว่า เอาเอาอันนี้ก็ได้เมาโมเสมอกับยูเว่ไป สองสองเอาจริงผมอยากจะเอาเมาโมชนะยูเว่สองหนึ่งอ่ะ อ่ะเสมอฟันธงสองสองจบครับโอเคครับผมและนี่ก็คือ การคุยก่อนเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของคืนนี้ครับซึ่งใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ช่อง NPG Sport Channel กันด้วยนะฮะวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับสวัสดีครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เอ้ยไม่ใช่กด subscribe ให้ช่องพีรพัฒน์ เอ็น แซด ซี เอช The พี ที แล้วก็วรรณสอด ซี เอช บ๊ายบายครับสวัสดีครับ